สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman dot exe ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ร้านซูชิมั้ยนะครับ สาขาปิ่นเกล้าครับผมเป็นร้านซูชิที่แบบตกแต่งเด่นมากครับ เปิดใกล้บ้านมานานมากครับ สารภาพว่าแบบไม่ได้มากินเลย เพราะว่ามันเป็นทางผ่านกลับบ้านประจำนะครับ บางทีผ่านก็หิวแล้วหรือไม่ก็กลับไปกินข้าวที่บ้านนะครับ วันนี้เนี่ยคือตั้งใจมากินร้านนี้เลยนะ แล้วก็อยากรู้ว่าที่นี่นะครับเป็นร้านแบบไหนนะครับ เผื่อวันหลังเนี่ยเวลามาก็จะได้มากินอีกบ่อยๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าร้านซูชิมั้ยนะครับ มีอะไรบ้างไปดูกันครับ ตัวร้านนะครับก็ตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้นะครับผม บรรยากาศน่านั่งมากๆเลยนะครับ ขับรถผ่านแถวบ้านทุกครั้งที่ไรนะครับ เวลากลับบ้านนี่แบบอยากแวะมากๆเลย แต่ไม่ได้แวะสักที วันนี้ก็เลยมาแวะครับผม เมนูซูชิเนี่ยครับเขาก็เริ่มตั้งแต่คำละ สิบห้า บาทนะครับผม แล้วก็มีหลายอย่างไล่ราคาขึ้นมานะครับ ไปจนถึงซูชิหอยเชลล์ฟัวกรานะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับผม แต่ส่วนใหญ่นะครับจะเฉลี่ยประมาณอยู่ในช่วงประมาณ สิบห้า บาทถึง สามสิบ บาท นอกจากซูชินะครับก็มีโรลด้วยนะครับผม โรลก็มีหลายแบบเลยนะ เริ่มตั้งแต่แปดสิบห้า บาทนะครับ แคลิฟอร์เนียนะครับผม แล้วก็มีมากิซูชิด้วยนะครับ เป็นแบบโรลอันเล็กๆนะครับ ส่วนถ้าใครอยากกินอิ่มไปเลยเนี่ยครับ ก็มีข้าวนะครับ เป็นนี่ครับเมนูข้าวหน้าต่างๆนะครับ หลายแบบเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ซาบะย่างนะครับ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ข้าวหน้าไข่กุ้ง ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยลองสั่งอันนี้ไปครับ ข้าวหน้าข้าวไฮโซไม้นะครับ แซลมอน อ่าอันเนี้ยสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ อยากกินนะครับ เห็นปุ๊บโดนเลยนะครับ องค์ประกอบประมาณนี้ชอบมากๆ แล้วก็มีราเมนนะครับ มีข้าวแกงกะหรี่ด้วยนะ คือพวกเมนูต่างๆเนี่ยก็ถือว่าครบเลยนะครับผม นอกจากนี้ยังมีซาชิมินะครับ มีสลัด มีเครื่องเคียงนะครับ อย่างซุปมิโซะอะไรอย่างนี้ก็สั่งต่างหากได้นะ สิบเก้า บาทนะครับผม ข้าวญี่ปุ่นก็มี นี่ผมก็สั่งไปเหมือนกันนะครับ เป็นซุปมิโซะนะครับผม เครื่องดื่มนะครับก็มีหลายแบบนะครับ มีชาเขียวร้อนชาเขียวเย็นนะครับ แต่ว่าอยากได้ชาเขียวแบบไม่หวานต้องสั่งเป็นชาเขียวพรีเมียมครับผม ที่เหลือก็เป็นโซดานะครับ อ่า เป๊ปซี่อะไรประมาณนี้ น้ำแข็งก็มีเหมือนกัน อ่ะ อันนี้ผมก็สั่งไปประมาณนี้นะครับ ก็เป็นแบบเขียน อันนี้เป็นชาเขียวนะครับ แบบไม่หวานนะครับผม สามสิบห้า บาท อืม รสดีนะครับผม ครับเชิญครับ นี่ครับมาแล้วครับ เกี๊ยวซ่าครับผม สามสิบห้า บาทเป็นไง โอเคนะ แล้วนี่ครับ ซุปมิโซะครับ สิบเก้า บาท เป็นไงบ้างครับ ดีนะ เออ ถ้วยแบบปริมาณกำลังดีเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องรีบกินหน่อยเพราะว่าเขามาแบบร้อนๆนะครับ แล้วซูชินะครับก็มาเสิร์ฟแล้วครับ เป็นซูชิห้าคำนะครับผม ที่ผมสั่งไปนะ อันนี้นะครับเป็นซูชิ คีบหอยเชลล์พริกนะครับคำละสิบห้าบาทครับซูชิกุ้งชีสนะครับ เบิร์นไฟคำละสามสิบ นี้หอยเป๋าฮื้อครับสิบห้าบาทครับผมหอยปีกนกสามสิบบาทแล้วก็ ท้องแซลมอนครับ สามสิบบาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่เด็ดของร้านนะครับที่ผมสั่งมาเพราะอยากกินมากๆนะครับก็คือข้าวไฮโซไหมนะครับอันนี้เนี่ยครับสี่ร้อยแปดสิบบาทครับผมมีครบหมดเลยนะครับปลาไหล หอยเชลล์แซลมอน ทูน่านะครับครบมาเลย น่ากินมากๆผมว่าซูชิที่นี่เนี่ยก็แบบ อ่า ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยเทียบกับตะเกียบเป็นไงครับอืมนี่ก็เป็น คีบหอยเชลล์ เผ็ดนะครับปรุงมาแล้วนะครับไม่ต้องจิ้มอะไรซูชิเขาทำมาแบบ ค่อนข้างดีนะอืม คำกำลังดีเลยนะครับอันนี้เป็นกุ้งนะครับซอสที่ปรุงมาคืออร่อยเลยครับ ในซูชิเนี่ยครับจะมีวาซาบิสดด้วยนะครับอันนี้เทียบกับวาซาบิซองที่ผมบีบมานะครับต่างกันมากนะครับลองหอยเป๋าฮื้อสักหน่อยครับ จิ้มดู ดีเลยครับอ่ะหอยปีกนกเรามาลองกันหน่อย โอ้ เนื้อแน่นดี อืมเนื้อกรุบดีเลยครับสำหรับหอยปีกนกนะครับแล้วนี้เป็น ท้องแซลมอนนะครับผม หั่นริ้วมาสวยมากๆเรามากินท้องแซลมอนกันดีกว่าโอ้ เรา ใส่มาน่ากินจริง อือหือเป็นซูชิที่ ทำมาดีมากๆเอ้าเรามาลองเกี๊ยวซ่ากันก่อนดีกว่านะครับของว่างนะครับก่อนจะไปกินของหลัก ตอนมานี่แบบร้อนๆเลยนะครับผมกินร้อนๆใหม่ๆเลยทีเดียวก็ไม่ได้ครับ เป็นชุดละสามห้าที่แบบ รสดีเลยดีนะครับเขาทอดมาใหม่ๆซอสเกี๊ยวซ่าเขาแบบดีนะแต่ว่าอยากได้น้ำมันพริกนิดนึง กินของว่างจบแล้วนะครับก็มาต่อกันด้วยซุปมิโซะอ่านางปากสักหน่อยนึงนะครับก่อนที่จะไป กินจานหลักของเรา ซุปมิโซะก็เครื่องเยอะกำลังดีนะครับ สิบเก้าบาท แต่ว่าถ้าอยากกินตอนร้อนๆเนี่ยก็อาจจะต้องสั่งตอนที่แบบกำลังอยากกินนะครับเพราะว่าเขาจะมาเสิร์ฟเลยนะครับค่อนข้างที่จะไวนิดหนึ่ง คราวนี้เราก็มาลองข้าวที่เป็นทีเด็ดของซูชิมั้ยนะครับก็คือข้าวไฮโซมั้ยนะครับผม มีแซลมอนมีทูน่าหอยเชลล์นะครับไข่แซลมอนแล้วก็ปลาไหลนะครับผมอันนี้ก็คือรวมเซตที่แบบว่า อลังการไปเลยนะสี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับผมแต่ยังไงเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ สำหรับคนที่ชอบเครื่องเต็มๆเนี่ยผมว่าชุดนี้คุ้มนะ ราคาประมาณนี้นะครับ ดูดิ หอยเชลล์แบบอือหือ ถ้าอยากจะเพิ่มรสหน่อยก็อาจจะจิ้มกับโชยุนะครับผม อื้อหือทั้งหอมทั้งนุ่ม อร่อยมาก เพิ่งเห็นว่าทูน่าแผ่นใหญ่นะครับ แบบนี้เลย โอเคเลยนะ แกมวาซาบิหน่อยกำลังอร่อยครับ คือปลาดิบที่เขาให้มาในชุดเนี่ย ค่อนข้างที่จะดีนะครับผม ชิ้นใหญ่กำลังดี ปลาชิ้นใหญ่มาก รวมๆดีครับผม ตอนนี้เราก็เปิดหน้าข้าวแล้วนะครับ ก็จะได้กินข้าวง่ายขึ้นด้วยครับ ข้าวก็เป็นข้าวญี่ปุ่นนะครับ สำหรับคนที่ชอบกิน ข้าวหน้าปลาดิบแบบนี้นะครับ ก็มีความชอบหลายอย่างนะครับ อย่างผมเองเนี่ยผมก็จะชอบแบบผสม โชยุกับวาซาบินะครับ แล้วก็ราดลงไปบนส่วนที่เป็นปลาดิบนะครับ กินก็จะได้รสชาติที่เผ็ดขึ้นมาหน่อยนะครับ เนี่ยครับผมจะผสมโชยุวาซาบิแบบนี้นะครับ แล้วก็ ราดลงไปนะครับ แล้วกินก็จะได้รสขึ้นมาหน่อย อ่า ตอนนี้เราก็น่าจะ enjoy กับ ข้าวหน้าปลาดิบได้เต็มๆ เวลากินข้าวหน้าปลาดิบแบบนี้นะครับ ก็ สะใจดีครับ ปลาชิ้นใหญ่ข้าวคำโตๆนะครับ กินแล้วก็มีความสุขครับผม ข้าวไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะครับ ถ้าถามว่าเอาอิ่มอาจจะแบบไม่ได้จบใน ชามเดียวได้นะครับ แต่ว่าเนื้อปลาเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มครับผม กินไปก็มีรสชาติของไข่แซลมอนนะครับ ปนๆมาด้วยนะครับ ในข้าวอร่อยดี โอ้แล้วนี่ครับปลาไหลนะครับผม ชิ้นก็ถือว่าใหญ่ดีนะครับ มีความหนานะครับ ใส่ข้าวมาเต็มๆแบบนี้ได้เลยนะครับ เขามีซอสอยู่แล้ว ไม่ต้องปรุงเพิ่มก็ได้ครับ อืม อร่อย เขาให้มาสองชิ้นนะครับ ก็กิน คุ้มๆได้เลย พอข้าวไม่เยอะมากนะครับ เราก็สามารถกินปลาแบบเหลือๆได้เลยครับ เรียกว่าตอนนี้ข้าวจะหมดแล้วนะครับ ปลากับหอยเชลล์เนี่ยยังเหลืออยู่เยอะเลยครับ คือหอยเชลล์เนี่ยเขามีเรื่องของ รสสัมผัสใช่ไหมครับ ที่นุ่มๆ แล้วก็กลิ่นลื่นๆนะครับ แล้วก็มีกลิ่นที่ อาจจะ หอมๆนะครับ คือเวลากินกับข้าวสวยข้าวญี่ปุ่นนะครับ ก็อร่อยเข้ากันดีนะครับผม แนะนำนะครับ ตัวนี้ผมว่า สี่ร้อยแปดสิบ บาทก็คือคุ้มทีเดียวนะครับ กับวัตถุดิบที่ได้ เราอาจจะเก็บข้าวคำสุดท้ายนะครับ เป็นหมัดฮุกนะครับผม ที่มีทั้ง แซลมอนนะครับ แล้วก็ทูน่า แล้วก็หอยเชลล์นะครับ รวมถึงไข่แซลมอนไว้ในคำเดียวก็ได้นะครับ ผมบอกเลยว่าคำนี้ฟินมากๆแน่นอนนะครับ สามเครื่องสี่เครื่องผสมกัน ก็เรียกได้ว่าเป็นคำที่เติมเต็มรสชาติมากๆครับ คำใหญ่จริงนะ แล้วก็แบบ คือ เนี่ยอย่างที่บอกนะว่าข้าวหมดก่อนปลานะครับ หมดชามได้ง่ายๆเลยครับ อร่อยครับ ข้าวไฮโซไหมอันนี้เยี่ยมเลย ก็กินเสร็จแล้วครับ แต่ว่าอยากได้อะไรปิดท้ายซะหน่อยนะครับ ก็เลยสั่งเป็นถั่วแระนะครับผม สามสิบห้า บาทนะครับ กับชาเขียวเย็นแบบหวาน ยี่สิบห้า บาทนะครับ มาลองกิน ซะหน่อยหนึ่งปิดมื้อแล้วกัน อันนี้สั่งมาเพิ่มนะครับ เป็นชาเขียว เย็นนะครับ แบบปกตินะครับ ยี่สิบห้า บาท จะเป็นแบบหวานนะครับ เท่าที่ลองกินเทียบกับชาเขียวพรีเมียมนะครับ อันนี้จะรสแบบไปทางมัทฉะมากกว่านะครับ รสกลมกล่อมเข้มข้นมีกลิ่นหอมชาเขียวอย่างดีเลยนะครับผม อันนี้เนี่ย จะต่างนิดนึง แต่ว่าจุดที่รู้สึกได้นะครับ มันกินลื่นคอกว่าเยอะนะครับผม เวลาถ้ากินซูชิกินอะไรเงี้ย ผมว่าถ้าเป็นคนที่กินอาจจะติดหวานอยู่แล้วนะ ชาเขียวยี่สิบห้าบาทนะครับ เข้ากว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็มาแล้วครับ ถั่วและญี่ปุ่นนะครับ สามสิบห้าบาทนะครับ เสิร์ฟมาแบบร้อนๆเลยครับผม กินเป็นกับแกล้มน่าจะ work มากนะครับ แต่ผมเอามากินกับชาเขียวเย็นนะครับ กินปิดมื้ออาหารนะครับ เท่าที่กินถั่วและนะครับ อร่อยดีครับผม มีความแบบ ร้อนๆนะครับ แล้วก็ต้มใส่เกลือมานิดหน่อยนะครับผม อร่อยดี แล้วก็ กินง่ายครับ ถั่วและก็ บีบกินง่ายนะครับ หรือว่าใส่ปากนะครับ งับๆเอา แล้วก็ให้ ตัวเม็ดถั่วมันออกมา ก็กินง่ายดีเหมือนกัน เป็นของกินปิดมื้อที่ดีครับ อันนี้กินไปก็ ทุกอย่างนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม รวมราคาแล้วนะครับ ไม่มีคิดแวต ไม่มีคิด service charge เพิ่มนะครับผม ราคาตรงนี้นี่คือเน็ตเลยนะครับ สำหรับ อาหาร โอเค เยี่ยมเลยครับ นี่ต้องมากินบ่อยๆแล้วล่ะ ก็สรุปนะครับ สำหรับร้านซูชิมั้ยนะครับ สาขาปิ่นเกล้านะครับ ใกล้บ้านผมมากๆนะครับ แล้วก็เป็นร้านที่อร่อยนะครับผม สำหรับซูชิแล้วก็ข้าวหน้าเนี่ยครับ ก็ต้องถือว่าดีเลยครับผม ราคาต่างๆนะครับ ทำมาโอเคนะครับ ซูชิตั้งแต่ช่วง สิบห้า บาทถึง สามสิบ บาทเนี่ย เท่าที่กินมาก็รู้สึกว่าดีนะครับ อร่อย รวมถึงข้าวหน้านะครับ ก็รู้สึกว่าประทับใจครับ ตัว ข้าว ไฮโซไหมนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ แต่ว่า อาจจะไม่ได้กินบ่อยนะครับ เพราะว่าราคามันก็จะ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับผม อาจจะกินข้าวหน้าแซลมอนอะไรประมาณนี้ครับ เพราะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ข้าวหน้าแซลมอน ข้าวหน้าทูน่านะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ ราคาแบบไม่ได้แพงนะครับผม ตัวนี้มันจะไฮโซสุด แต่ว่าราคาตัวอื่นเนี่ยค่อนข้างเป็นมิตรนะครับ แล้วก็ซุมิโซะเนี่ยครับ สิบเก้า บาทนะครับ เอาไว้กินปิดมื้อก็ถือว่าเยี่ยมนะครับ แต่ว่าซุมิโซะเนี่ยอาจจะต้องสั่ง ตอนที่จะกินเลยนะครับ เพราะเขาจะเสิร์ฟมาแบบร้อนๆ แล้วก็ถ้าทิ้งไว้เนี่ยมันอาจจะเย็นนิดนึงนะครับ ชาเขียวนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ชอบหวานชอบไม่หวานก็ได้ แต่ความเห็นผมผมว่าแบบหวานกินง่ายกว่าครับ รวมๆเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นร้านที่ผมประทับใจนะครับ ราคาก็ดีด้วยนะครับผม แล้วก็ไม่ไกลบ้านมาก มีที่จอดรถด้วยครับ รอบคอนโดเลยครับผม เข้ามาปุ๊บนะครับ ถ้าขับรถมาเนี่ยครับ ก็บอกทางรปภด้านหน้าครับว่ามากินร้านซูชิมั้ยครับ เขาก็จะบอกจุดจอดรถให้เราครับ แต่ถ้านั่ง เอ็ม อาร์ ที มานะครับ ก็มาลงที่สถานีบางยี่ขันนะครับ แล้วก็เดินมานิดเดียวนะครับ ประมาณ ร้อย เมตรนะครับ ก็จะเจอกับร้านซูชิมั้ยนะครับ ร้านซูชิมั้ยจะเปิดตอน สี่โมงเย็นนะครับ ปิด สี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับผม เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์วันเดียวนะครับผม ยังไงก็มาลองกินกันดูนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย